นะ ทำแคปชั่นภาษาไทย แล้วก็รับรองโดยสถานทูต ว่าข่าวนี้มาจากสถานทูตแกก็ออกอากาศให้โดยไม่มีการตัดทอน เพราะอะไรครับการมี สถานทูตก็แสดงว่าเรามีไมตรีต่อกัน เรามีความสัมพันธ์ทางการทูตต่อกันฉะนั้นการออกข่าวให้ประเทศที่อันนั้นมันจะผิดอะไรครับทำไมจะต้องออกข่าวตามหลังอเมริกาต้องต้องออกข่าวตามคำสั่งอเมริกา ประเทศไทยจะต้องออกข่าวได้โดยเอาข่าวจากรอยเตอร์เท่านั้นเหรอ นี่คือเรื่องจริง พูดร้อยครั้งก็พูดแบบนี้แหละ เออ แล้ววันนึงครับ พี่ศรีบอกเอาไอ้เหี้ยกูเป็นผอ.ช่องห้า กูก็ต้องทำให้ช่องห้ากูเจริญเนี่ย ถ้าทำตามคำสั่งนักการเมืองแล้วสถานีกี่ช่องแล้วมันเจ๊งอ่ะ หน่วยงานรัฐ ถ้าทำตามเป้าหมายขององค์กรมันเจริญทุกองค์กรอ่ะแต่ที่มันชิบหายก็ทำตามคำสั่งนักการเมือง แล้วแกก็ไม่ยอมแกก็ทำเนียนมาเออเดี๋ยวกูพิจารณาเอง นะก็ทำไปเรื่อยๆทางผบ.ทบ.ก็ถูกกดดันจนต้องออกเป็นหนังสือ ขอให้ช่องห้า ระงับการออกข่าว รัสเซีย อิหร่าน พี่ศรีบอกอ้าวถ้างี้ ถ้าออกเป็นหนังสือแล้วเนี่ยถ้าขัดคำสั่งก็คือถูกปลดนะ แกก็เลย ทำหนังสือขอพ้นจากหน้าที่ ผู้อำนวยการช่องห้า แล้วมึงคิดเหรอว่าแกจะยอมเป็นร่างทรง